เป็นเด็กล้างรถแล้วกลางคืนเราก็ออกมา เติมน้ำมันแต่เงินเดือนได้เท่าเดิมไม่เกี่ยวกับเด็กปั๊มนะแค่ไอ้ล้างรถแค่นั้นใช่
ล้างรถ เฮียไม่จ่ายเพิ่มหรอ
ไม่จ่าย เราดีดอะเราก็ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรเราดีด
เราดีคือเราไม่อยากหลับนอน
ใช่ ใช่เราก็มาเนี่ยเติมน้ำมัน
โอเค
เคาะประตูก่อน2 ที ปั้งปั้ง เราก็มองหน้ากันว่าใครมาวะแม่งเคาะอีก2 ทีปั้งปั้ง ไม่มีใครไปเปิดไม่มีใครไปดูอ่ะเชื่อไหม ประตูแม่งเปิดเองอ่ะปึ้ง เราก็เลยบอกว่าโพสต์มึงไปเถอะพวกกูอยู่กันได้ไม่ต้องเป็นห่วงพวกกูหรอก มึงไปอยู่ของมึงเถอะ
ความในใจ รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีนะครับกับรายการถามได้จัญวันนี้คุยกับคุณหนูฮกชุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหนูอย่าลืมช่วยพี่ขายหน่อยกล้วยเบรกแตกกินแล้วเป็นไงมั่ง
ได้ กินแล้วนะกรอบเข้าปากปุ๊บกรอบเลย กรอบแล้วมัน พอมันเสร็จปุ๊บความหวานของกล้วยจะมาแล้ว อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ไม่เชื่อนะ ซื้อเลยที่ นี่นะ
นี่ QR code ขึ้นแล้วนะครับ
QR code ขึ้นแล้วนะสนใจติดต่อซื้อได้เลยนะอร่อยจริงเดี๋ยวก็กลับบ้านด้วยเนี่ยปอกแล้วอันเนี้ย
205
เอากลับบ้านหมดเลยโต๊ะด้วย
เหรอถ่ายหาแล้วถ่ายข่าวหน้าพี่จะทำไงเนี่ยนะ EP ที่แล้วบอกว่าไม่อยากเรียนหนังสือแล้วพ่อก็เลยพาไปเรียนบอล
ใช่
ไปบอลแรกปุ๊บไม่อยากเล่นบอลแล้ว
อยากเล่นแต่มันไกลอ่ะ
มันไกล
มันไกลเรา ไม่อยากนั่งรถไปตื่นเช้า ต้องตื่นเช้าอ่ะ คือเราไม่ชอบตื่นเช้าอ่ะ ถ้าไปโรงเรียนเงี้ยตื่นเช้าได้มันก็6 โมงเงี้ยเราก็ตื่นได้ใช่ไหมแต่นี่มันต้องตื่นตี 4 ฝ่า
เราไม่อยากเป็นนกที่ตื่นเช้า
ใช่มันกูว่า <laughs>
สรุปคือไม่ไปเรียนบอล
ไม่ไป
พ่อเสียไป800ฟรี
ใช่ฟรีพ่อก็เสียฟรีไป800 เรียนแค่วันเดียว
อืม อืม
เราก็ไม่ไปแล้วเราก็ เอาไงต่อทีนี้เราก็ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
อืม
กลับมาอยู่บ้านแพ้วนะ
อืม
ผมกลับมาอยู่บ้านแพ้วมาอยู่กับเพื่อน
อืม
แล้วก็ไปทำงานเป็นเด็กล้างรถที่ปั๊ม
โอ้ก็ใฝ่ดีเนาะ
ไปเป็นเด็กล้างรถเลยไปกับเพื่อนเนี่ยแหละไปกับไอ้ตู่ตู่ก็ไม่เรียน
อืม
แล้วก็มีนกอีกคนหนึ่งไปกัน 3 คนเลยไปสมัครเลยที่ปั๊มปากทางบ้านแพ้ว
อืม
แล้วก็ไปอยู่นั่นน่ะ เป็นเด็กล้างรถ
เขารับเลย
เด็กล้างรถ รับเลยเพราะว่าเขายังไม่มีคนเนี่ยเหมือนปั๊มเปิดใหม่เขาก็เอาเลย
อืม อืม
ไม่ต้องใช้วุฒิไม่ต้องใช้แรงนั้นเอาตัวเข้าเองเดียวแล้วก็ใช้แรงแค่นั้นเอง
อืม ล้างเป็นไหม
อัดฉีดล้างเป็นแรกๆไม่เป็น
อืม อืม
หลังๆก็โอ้ยคล่องมือเดียวเลยปืนยาวแรงๆนะมือเดียวเลยล้างสบายเลย
เออ
รถมอไซค์รถยนต์10 ล้อ18 ล้อล้างหมด
อืม
สบาย เติมไปด้วยอะไรไปด้วยเบิกเฮียเอาสมัยนั้น เฮียขายนะ
ฮะ
เฮียเขาขายอยู่ในปั๊มตอนแรกเขาไม่ขายพอเขารู้ว่าพวกเราเล่นใช่ไหมเขาก็เลยเอามาขายก็คือขายเราแหละ
เออค่าแรงจ่ายเป็นยาว
ไม่ต้อง ก็คือ
หักเอา
หักเอา
อ
ไปืเบิกเฮียเบิกหน่อยชุดหนึ่ง3 เม็ด
ม อืม อืม
เฮียก็โยนให้ละเปิดประตูมาไงเฮียเบิกหน่อยเฮียโยนให้ละ3 เม็ดเราก็เข้าห้องเติม
อืม เออเติม
เติมเติมอย่างเดียว
เออเราก็เติมล้างรถเติมนมลูกค้าขนาดกันเราก็เติมให้ตัวเองด้วย
เติมตัวเองด้วยเติมรถอย่างเดียวไม่ได้ต้องเติมคนด้วยงั้นมันไม่มีแรงใช่ไหม
อืมอืมอืม อืม อืม <laughs>
เติมทุกวัน
เออ
ติดงอมแงมเลย
อืมเฮียก็ดีเนาะ
เฮียก็ดีฉลาดเหลือเกินนะเฮียอยู่ไหนเนี่ย
อืม <laughs>
แต่เฮียไม่รู้อยู่ไหนแล้วไม่เจอเฮียแล้ว
เออแล้วไงต่อ
ออกมาเลิกคบแล้วเลิกคบกับเฮียแล้วเราก็อยู่นะอยู่ได้ทำงานได้ตรงนี้ประมาณปี งเลยนะ
เอออยู่ทนเนาะ
อยู่ทนปีงเลยล้างรถด้วยแล้วก็คือเราก็ออกมา เติมน้ำมัน แล้วก็เอาเสื้อปั๊มมาใส่เลยเสื้อสีฟ้านะเราก็ใส่มาเติมมันเติมน้ำมันด้วยเพราะเราดีดอ่ะ
อืม
เราดีดเราก็มาเติมมัน
อ๋อเป็นเด็กปั๊มด้วย
เด็กปั๊มด้วย
โอ
เด็กปั๊มด้วยแต่เงินเดือนได้เท่าเดิมไม่เกี่ยวกับเด็กปั๊มนะ
้ เอาทำไมอ่ะ
คือเท่าเดิมได้แค่ไอ้ล้างรถแค่นั้นใช่
ล้างรถ เฮียไม่จ่ายเพิ่มเหรอ
ไม่จ่าย เราดีดอ่ะเราก็ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรเราดีด
เราดีดคือเราไม่อยากหลับนอน
ใช่ ใช่เราก็มาเนี่ยเติมมัน
เราดีด มาช่วยทำงานอืม
ช่วยทำงานก็อยู่กับเขาเขาก็พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มั่งอะไรมั่ง
อ๋อโอเคเฮียก็ยังดีว่าพาไปเที่ยวอืม
ใช่แล้วก็พาไปเที่ยวพาไปอะไรดูแลอย่างดีแหละ กับข้าวข้าว3 มื้อนะฟรี3 มื้อแต่เราก็ไม่พอกินหรอกบางทีเราก็ต้อง
เออ
เข้าไปในมินิมาร์ทมีแล้วเราก็ไปเซ็น
มินิมาร์ทของปั๊ม
ของปั๊มก็คือของญาติเขาหมดเลยของเขาหมดเลยในนั้นคือของเขาหมดเลย
อืม ของเฮียอืม อืมเงินทองไม่รั่วไหลเนาะ
ไม่รู้ไหลอยู่กับเขาหมดเรากินแต่เงินก็อยู่กับเขา
อืม
เราจนอย่างเดียว <laughs> เฮียนี่สุดยอดอยู่ไหนเฮียแจ้งมาด้วยนะเฮียทักมาหาผมหน่อยนะ
เออเฮียเมนก็ได้นะ แล้วไงต่อหลังจากนั้น
ผมเสร็จปุ๊บผมก็อยู่เงี้ยผมก็ มากลับมาอยู่บ้านรอบหนึ่ง แล้วผมกำลังขัดห้องน้ำอยู่ ขัดห้องน้ำมันไม่ไหวอ่ะคือเราคิดถึงแม่คิดถึงแม่ คิดถึงแม่ที่กูต้องไปหาแม่ไว้กำลังล้างห้องน้ำอยู่เลยนะคิดถึงแม่ แล้วก็เลยออกมาเลย นั่งรถเลยข้ามฝั่งเลยนั่งรถไปเลย นั่งรถปุ๊บจากบ้านแพ้วไปมหาชัยแล้วต่อรถจากมหาชัยเข้ากรุงเทพเข้ากรุงเทพยังไม่รู้เลยผมต้องไปตรงไหนอ่ะ
อืม อืม
บอกเขาว่าไปที่สะพานใหญ่ๆเขาพาไปนะผมมีเงินอยู่17 บาทผมก็บอกกระเป๋ารถเมล์นะสมัยก่อนเป็นรถเมล์แดงนะกรุงเทพมหาชัยอ่ะ รถแดงผมบอกว่าไปที่สะพานใหญ่ๆ
อืม
เขาถามว่าตรงไหนผมบอกไม่รู้แล้วเจอสะพานใหญ่ๆจ่อยผมลงเลยตรงนั้นแหละคือตรงนั้นเลยไม่ต้องถามแล้ว
อืม อืม
ผมมานั่งหน้าเลยนั่งดูไปด้วย พอไปถึงท่าพระนั้นแต่ก่อนมันปุ๊บยังมีสะพานใช่ไหมสะพานตรงแยกอ่ะ ปุ๊บรถแม่งเลี้ยวจะไปเส้นเพชรเกษมผมลงเลยลงเสร็จไปไงต่อทีเนี้ย ไปไม่เป็นนะ
โอ้
ผมไปไม่เป็นเลยนะหิวน้ำก็หิวนะ ตังก็ไม่มี
บัดซบแล้วตอนนั้นน่ะ
ใช่แล้วผมก็เดินอยู่งั้นนะผมทีนี้ผมต้องคิดแล้วคิดว่าต้องไปวัดสังกระจายเพราะสมัยที่ผมเรียนอยู่ผมจะวันศุกร์เนี้ยผมจะนั่งรถจากบ้านแพ้วมามหาชัยแล้วต่อ รถไฟจากมหาชัยไปโรงเรียนใหญ่ แล้วผมก็จะเดินมาขึ้นรถสองแถวเข้าวัดสังกระจายถึงเลยผมไปได้แค่นั้น พอไปท่าพระนี่ผมไปไม่เป็นแล้วผมเดินวนอยู่ตรงนั้น จนเดินไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปหาตาดีกว่า ไปหาตา
อืม
คิดถึงตาแล้วไปหาตา
เออ เออจากคิดถึงแม่เป็นคิดถึงตาละ
คิดถึงตาแล้วตอนนั้นพ่อแม่หาไม่เจอแล้วตาก่อนเพราะตาอยู่วัดเครือวัน
อืม อืม
ตาอยู่วัดเครือวัน
ไปถูกไหม
ไปไม่ถูก
เออ
ตังก็ไม่มี
เออ
มีมอไซค์วินเด้
อืม
มอไซค์วินปุ๊บเราก็ไปแล้วพี่ไปวัดเครือวัน
อืม
ก็ไปปุ๊บไปถึงตาบอกตาขอตังจ่ายค่ามอไซค์หน่อย ถามมอไซค์วินเท่าไหร่บอก80 บาทตาก็จ่ายให้
อืม
ก็เลยอยู่กับตาแล้วก็ให้ตาพาไปหาแม่ ตอนนั้นแม่ทำงานอยู่สำโรง ไปก็ไม่เจอ
ไม่อืม
แม่
อืม
แม่ย้ายที่ทำงานแล้วก็เลยกลับมานอนวัดอยู่กับตาผมนอนวัดเลยนะวัดเครือวันจะมีบ่อเต่าแล้วมีศาลาก็นอนอยู่กับตา
แล้วทำไมตานอนที่วัดอ่ะ
ตาเขาไม่นอนกับใครก็คือบ้านที่วัดหงส์อะที่ผมเคยอยู่ตอน3 ขวบอะ พอปื๊ดขายเสร็จปุ๊บจะเอาตาไปอยู่ด้วยตาไม่ไปตาก็เลยมานอนอยู่วัด
อืม
นี่แหละนอนอยู่วัดแล้วก็เสียตรงศาลาที่เขานอนนั่นแหละ
อืม
ตายตรงนั้นเลยตาย ผมก็เลย กลับไปอยู่กับพ่อปื๊ดที่บ้านพักรถไฟซอย4นั่นแหละแล้วก็
หลังจากที่ตาเสีย
ใช่ผมก็ไปอยู่มาบวชให้ตา ที่วัดไปบวชวัดใหม่แล้วก็เผาวัดเครือวัน แล้วก็ผมก็ไปอยู่บ้านพักรถไฟ แล้วก็ไปเจอพวกแก๊งโอรสเนี่ยแหละ ใช่แล้วก็มาเจอแก๊งโอรส
ที่มาของการเป็นสมาชิกแก๊งโอรส
ใช่แล้วก็มาเจอพวกมัน
รุ่นหนึ่ง
รุ่น1 01
01
01เลย
01ประกอบไปด้วย
มีอะไรมั่ง
เผื่อผู้ชมไม่รู้ประกอบไปด้วย
ชื่อเหรอ ก็มีตี
ตีโอรส
ไอ้ปา
ปาโอรส
ใช่ไอ้โอ๊ต
โอ๊ตโอรส
ไอ้เจน
เจนโอรส
ไอ้ปิ๊ก
บิ๊กโอรส
ไอ้บอล
บอลโอรส
ไอ้นะ
นาโอรส
ไอ้พศ
พจน์โอรส
ใช่ไอ้มาด
มาดโอรส
โหเยอะมาก
ทั้งหมดนี้ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนใช่ไหม
อันนี้ที่พูดมาคือเสียไปแล้ว2 คน
คือ
แล้วก็มีไอ้หลังโอรสที่เสียไปคือเป็นไอ้พศ กับไอ้เจน
ถามนอกรอบก่อนสองคนนี้เสียอุบัติเหตุหรือว่าโรคหรือ
คือเสีย ได้ ไอ้พศนี่คือว่าโดนยิงตาย ใช่วันนั้นโดนยิงตายไอ้พศมันวันนั้นผมไป อยู่กับมัน2 คนนะ ทั้งคืนเลยนะเพราะสมัยนั้นผมอยู่ต่อโตอยู่บ้านตี
อืม อืมอืม
ต่อโต ปึ๊บ คือมันนอนกันหมดแล้วมีผม2 คนเนี่ยยังดีดอยู่ก็มีเงินอยู่15
อืม
บาท2 คนนะ15 บาทบ่อยพศเดี๋ยว เรารอร้านข้าวมันไก่เปิดดีกว่าเดี๋ยวเรากินข้าวมันไก่คนจานหนึ่งนะ2 คนเนี่ยแล้วเราก็เข้าไปนอนบอกดีเหมือนกัน
อืม
ฝนมันก็ตกหยิมๆนะ
อืม
พอร้านข้าวเขาเปิดอะไรก็ทำเสร็จแล้วเราก็ข้าวมันไก่จานหนึ่งเราก็นั่งกินด้วยกันนะจานเดียวกันอ่ะช้อนคนละคัน
จริง สองคน
ก็นั่งกินใช่กินเสร็จแล้วก็พดเข้าบ้านนอนดีกว่าเข้าบ้านตีแล้วก็เข้าบ้าน พดมันก็นอนเราก็นอนแต่ผมนอนไม่หลับ
อืม
ใช่ป่ะเราเอาไม้เกาหลังอ่ะไปเกาหน้ามัน
เออ
ไปแกล้งมันอ่ะ
เออเออ
มันก็อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยจนมันตื่นเขาบอกมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยบอกมึงอย่านอนกูนอนไม่หลับ
อืม อืม
อยู่เพื่อนกูก่อน
อืม
ไปนั่งหน้าปากซอยกัน
อืม
แล้วก็เดินออกมานั่งหน้าเช้าแล้วเราก็เดินมานั่งหน้าปากซอยอยู่เงี้ย ปุ๊บ พอผมเข้ามาบ้าน ป้าแหม่มเป็นป้าของไอ้ตี เขาบอกให้มึงไอ้หนูมึงไปซื้อฝรั่งให้ป้าหน่อยดิ บอกเอาตังค์มาดิ ซื้อโลนึงมาได้มา3 ลูกผมก็เดินออกมาเอาตังค์เขาเดินออกมาหน้าปากซอยมันก็นั่งอยู่หน้าปากซอยเต็มเลยนะ พวกไอ้เจน ไอ้ตีไอ้โอ๊ต ไอ้มาดไอ้พศนั่งกัน ผมบอกไอ้พศไปกูอะ
อืม
ไปวัดละครธรรมซื้อฝรั่งให้ป้าแหม่ม บอกกูไม่ไปหรอกไอ้หนู เดี๋ยวเจอโจทย์ บอกเยี่ยมไปอะกูมึงกลัวเหี้ยอะไรปะ
อืม
มึงไม่ไปมึงไปเหอะ ไอ้เชี่ยมึงไม่ไปเองนะ เรื่องของมึง แล้วบอกไอ้เหม็นไปกูปะ ไอ้เหม็นก็ไป ไอ้เหม็นก็ไปกับผม
เออ
ปึ๊บ พอผมกลับมาไม่มีใครหน้าปากซอยนะไปเจอไอ้ศักดิ์มันอยู่ตอกโตเหมือนกัน ผมว่าปุ๊บไอ้ศักดิ์บอกเฮ้ยหนูเพื่อนมึงอะโดนยิงอะ
เฮ้ย
บอกใครวะ บอกที่มันหล่อๆอ่ะที่มันใส่เสื้อโรงเรียนราชบพิตรอ่ะ หล่อๆเลยอ่ะกูก็จำชื่อไม่ได้บอกโดนยิงตรงไหน ผมก็ยืนอึ้งไปพักนึงนะ
อืม
บอกเพื่อนเราโดนยิงปุ๊บตรงไหน บอกเนี่ยโต๊ะเบส เราก็เดินไปเลยบอกว่าไอ้เหม็นปะเข้าโต๊ะเบสคนเต็มเลยนะแล้วก็มีตำรวจแต่ตอนนั้นไอ้พจน์ไม่อยู่แล้ว
อืม
ไอ้พจน์ไม่อยู่แล้วไปโรงพยาบาลแล้วแล้วจะมีกองเลือดอยู่หน่อยนึง เราก็ไปปุ๊บ
ก็คือเพราะถูกยิงอืมอืม
แหวก ถูกยิงมันจะเป็นตรงสะพานพอดี
อืมอืม
ใช่มาบอกว่าไปโรงพยาบาลแล้วไปโรงพยาบาลแต่บางคนมันก็บอกว่าตายคาที่
อืม
อะไรวะเนี่ยไอ้เหม็น อะไรวะเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
อืม
ใช่ป่ะไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันไม่ไปกับกูวะ
ถ้าไปก็รอดแล้ว
ถ้าไปมันก็ไม่โดน
อืมอืม
ใช่ป่ะมันก็ไม่ตายอ่ะไอ้พจน์ก็ไม่ตาย
เออเออ อืม
คนอื่นอาจจะไม่มีใครตายก็ได้
อืม
ฮึบเราก็เลยกลับเข้าที่บ้าน ไม่เจอใครมันไปโรงพยาบาลศิริราชกันหมด
อืม
ไปเราก็ไปโรงพยาบาล ตายแล้ว คือตายไปก็ไปอยู่ในห้องไอ้นี่แหละ ห้องเย็นอ่ะ
อืม
ห้องเย็นเราก็ไปหลังข้างหลังโรงพยาบาลก็เข้าไปเปิดขอเขาเปิดเข้าไปดูศพ โอ้โหแม่งน้ำตาแม่งไหลแล้วเพื่อนตายอ่ะไอ้เพราะกูเปล่าวะเนี่ย เราคิดโทษตัวเองอ่ะมึงตายเพราะกูเปล่าวะถ้ากูไม่ไปแกล้งมึงให้มึงตื่นอ่ะ มึงก็ไม่ต้องออกมานั่งออกมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องมาโดนยิง คนที่มายิงนะมันเดินมาคนเดียวนะ
อืม
มันเดินมาคนเดียวพวกผมมานั่งอยู่หน้าปากซอยทุกวันใช่ไหม
อืม
มันเดินออกมา ปุ๊บแล้วมันก็ฝักมือเรียก ฝักมือเรียกแล้วมันก็เดินกลับเข้าไป ไอ้พวกนี้เขาก็ไป คือจะไปเล่นแล้ว
อืม
แต่ที่ไหนได้มันมีปืนไง
อืม
มันมีปืนพอถึงปุ๊บแม่งยิงเลย ยิงเลยเข้าพดไปประมาณ3 เมตร
แล้วคนอื่นอ่ะ
คนอื่นไม่มีใครโดนเลยนะ เฉียวหมดทุกคน ไอ้ตีไอ้ปุ้ยอะไรพวกเนี้ยไอ้บังไอ้ม่าอะไรพวกเนี้ยไม่มีใครโดนเลยนะ
อืม แสดงว่ามันมาเนี่ยมันจะเล่นทุกคนเลยสิ
คือมันกะยิงทุกคนเพราะว่าเราเป็นโจทย์กัน ส่วนมากอ่ะเราจะเล่นเขาแต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาไม่มีปืนเขาก็มาแก้แล้วเขามาคนเดียว
อืม โอ้โหมาคนเดียวบุกเดียว
ใช่แบบ นิ่มๆเลยเงียบๆเลยแบบไม่มีใครรู้เลย ว่ามันมีปืน ก็เลยตายพจน์ก็เลยตายไปก็เลยเผาไปงานศพกันอะไรกัน
อืม
แต่พจน์ ก็มานะ งานศพผมไปพจน์ก็มากันนะ
พดมาทำไม
พจน์ก็มานะเราไปเราก็จะจุดบุหรี่ใช่ไหมเคาะโลงเอาข้าวไปให้พจน์สูบบุหรี่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยขากลับพจน์กลับด้วยนะ กลับไปด้วยนะซ้อนมอไซค์ไปด้วยนะ คือเนี่ยเราขับเมื่อผมขับคนเดียวเนี่ย
เออ
มันต้องมีเงาผมคนเดียวถูกไหม
ถูก
ปุ๊บเนี่ย มีเงาคนซ้อน พูดแล้วขนลุกเลยนะ
เอ้ยคนเดี๋ยว
มี เงาคนซ้อน
คนลุกด้วย
ใช่แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ พดอ่ะ พวกผมไปซีคอนกันเนี่ยตรงพันนกอ่ะ ผมขึ้นไปชั้น2ไปเป็นชั้นเกมเนี่ยออกมาจากวัดผมก็ไปตรงเนี้ยกัน ไปเล่นกันอ่ะแล้วไอ้บางไก่มาเขาแบบว่าเหมือนไปล้อหลอกแบบไอ้บางเป็นไอ้มาเป็นคนยิงไอ้บางเป็นไอ้พด
เออ
แล้วผมก็ไปยืนอยู่มันเป็นมุมสามเหลี่ยมเนี้ยผมก็ไปยืนอยู่ ปุ๊บผมมองไปอ่ะตรงนั้นมันจะมืดมากเลย มีคนอ่ะนั่งอยู่เงี้ย แล้วใส่เสื้อไอ้พดอ่ะ
อืม
คือนั่งอยู่เงี้ย คือผมช็อตไปเลยผมมองอยู่เงี้ย โอ้ยพดนี่หว่า ผมเดินออกเลย
อืม
ผมเดินออกไปปุ๊บผมก็มันดูพวกมันนะไอ้พดเว้ย บอกพดของมึง
อืม
มึงหลอนแล้ว
อืม
หลอนเลยพดนั่งอยู่เนี้ย
อืม
พวกมึงไม่เชื่อกูเรื่องของมึง แล้วผมก็เดินมันจะเป็นระเบียงโล่งๆนะผมก็เดิน เดินดูอ่ะมันเป็นหลังมันสุดมันชั้นสองนะมันก็เห็นแบบไฟสวยๆนะผมก็เดินแล้วกลิ่นอ่ะกลิ่นน้ำอบกลิ่นศพอ่ะ โหแม่งเตะจมูกอ่ะผมปึ้งโหมึงมาอย่างเงี้ย ผมก็เลยไอ้ปางมานี่ดิ ผมเรียกไอ้ปางไอ้ปางมานี่
อืม
นี่มึงมานี้มาตรงนี้ตรงนี้เดินมานี่บอกอะไรของมึงอะไรของมึงเนี่ยบอกมึงมานี่มานี่มานี่ พาตรงที่ผมได้กลิ่นอ่ะมานี่มานี่มันไม่ได้กลิ่นแล้วบอกอะไรของมึงเนี่ยมานี่มึงเดินเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยไอ้ปาแม่งแบบปึ๊กไอ้หนู ไงอะ
ฟ้าได้กินด้วย
เชื่อ ได้กลิ่นด้วยเป็นไงเชื่อกูยังเย็นแม่มาจริงไอ้สัตว์ไปดีว่าไอ้ปาก็กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนเพื่อนคุณนะคุณจะกลัวทำไม
กลัว
เดี๋ยวก่อนนะ
กลัว
เดี๋ยวก่อนนะพวกคุณเป็นนักเลงนะคุณไม่กลัวคนอื่นแต่กลัวเพื่อน
กลัว
ทุเรศว่ะเขาบอกเลย
มึงมาทำไม
<laughs> เขาบอกว่าทุเรศว่ะ เพื่อนกันจะกลัวทำไม
กลัวนะกลัวเลยอ่ะปุ๊บปาบอกกลับดีกว่าว่างั้นอ่ะก็กลับบ้านกัน ปุ๊บแล้วมันมีบอล ใช่ไหมผมก็นอนใบตีอ่ะเนี่ยจะเป็นทีวีอย่างงี้ใช่ไหมตรงนี้จะเป็นประตูออกไปแล้วก็นู้นประตูเข้าบ้าน
เออ
มันทะลุเยื้องๆหน่อย ประตูเนี้ยเปิดแต่ประตูนู้นปิดประตูเป็นสังกะสี
อืม
ใบตีนะแล้วก็ล็อกกร คือถ้าธรรมดาเราเปิดประตูออกอ่ะ สังกะสีเนี่ยมันจะขูดพื้นคือเปิดยากมาก ปุ๊บเราก็นอนดูบอลกันเคาะประตูก่อนสองที ปั้งปั้ง เราก็มองหน้ากันว่าใครมาวะ
เออใครเคาะ
มึงไปดูดิบอกมึงอะไปดูเว้ยบอกกูไม่ไปหรอกมึงอะไปดูแม่งเคาะอีกสองทีปั้งปั้ง ไม่มีใครไปเปิดไม่มีใครไปดูอะเชื่อไหม ประตูแม่งเปิดเองอะปึ้ม
อืม
กระโดดดิ รออะไรอะประตูเปิด
แล้ว แล้วใครมา
ไอ้โพสแหละเพราะว่าไอ้โพสเนี่ยจะมาบ้านเนี่ยถ้าบ้านล็อกนะมันจะเคาะสองครั้ง คือสัญลักษณ์มันเลย2 ครั้ง
อ้าว
มันจะไม่มีครั้งหนึ่ง3 ครั้ง4 ครั้งไม่มีรัวไม่มีตึมตึม2 ครั้ง คือไอ้พจน์ แล้วประตูเปิดเองอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่งมาแม่งของจริงนะพจน์อ่ะ
อืม
มาแล้วก็เลยแบบว่าพจน์มึงไปเถอะพวกกูอยู่กันได้ไม่ต้องเป็นห่วงพวกกูหรอก
อืม
มึงมาอยู่ของมึงเถอะ
อืม
แล้วก็ไปงานศพครั้งแรกเลยนะอันนี้ข้ามไปนะเดี๋ยวย้อนให้นะ
อืม
ไปงานศพครั้งแรกนะ คือญาติพี่น้องพจน์อ่ะเขาไม่ต้อนรับพวกผมเลยนะ
เขาคงโกรธสิว่าเพื่อนอืม
เขาโกรธใช่เขาโกรธว่าทำไมต้องพาลูกเขาไปตายด้วย
อืม
ไม่มีใครสนใจพวกผมเลยนะแล้วพวกผมไปกันเยอะแก๊งโอรสอ่ะไปกันเยอะมาก
อืม อืม เออ อืม
ก็50-60ได้อ่ะ ใช่ไหมเต็มวัดเลยนะ ไปแล้วแบบเด็กนักเรียนอ่ะวัยรุ่นนะเสื้อแขนสั้นคอปกเนี้ยติดกระดุมบนกางเกงนักเรียนใส่เวิร์ด
อืม
กวนตีนอ่ะปะแป้งงานศพนะปะแป้งขาวกันเลยนะ
อืม
เดิน พอมาอีกวันหนึ่งเขาต้อนรับอย่างดีเลย
อ้าวทำไม
ใช่แม่
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะอะไรเพราะว่า
เปลี่ยนเลยเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อคืนนี้พจน์มาเข้าฝันแม่บอกให้ดูแลเพื่อนด้วย แม่ดูแลอย่างดีเลยลูกเอาอะไรไหมกินข้าวกันมายังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกอย่างเลย
อืม
เปลี่ยนเลยอ่ะ
แสดงว่าพจน์รักเพื่อนทุกคนมากเลยเนี่ย
พจน์รักเพื่อนพจน์นี่รักเพื่อนมากเลยแต่พจน์ตายตอนอายุ14ผมก็ไม่รู้เขาบอกว่าคนแก่ๆเขาบอกว่าพจน์เนี่ยหนีมาเกิด
อืม
จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันยังเด็กอยู่เขาหนีมาเกิดแล้วเขาตามมาเจอเขาก็เลยเอามันกลับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนแก่ๆในซอยเขาพูดให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงมันอยู่นะ
อืมไม่ไปอยู่ล่ะ
ให้มันอยู่ไปก่อน <laughs> ให้มันอยู่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปมันยังไม่ถึงเวลาเพื่อน
เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป อัน คุณหนูเล่าให้ฟังเรื่องโอรสที่เสียไปหนึ่งคนเลขคนอ่ะอีกคน
อีกคนนึงเจนเขาเป็นแบบว่าเขาโดนตีมาก โดนตีมากแล้วเขามีโรคประจำตัวอยู่ข้างในใช่ไหม เขาก็แบบ เกเรอะไรเงี้ยเขาก็โดนตีมาก
โดนผู้คุมตีเหรอ
ใช่โดนตีโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขามีโรคประจำตัวด้วย มีโรคประจำตัวด้วยแล้วเขาไม่ยอมรักษา ใช่เขาไม่ยอมรักษา
จะบอกว่าเสียชีวิตในคุกนะ
ข้างนอก ข้างนอกครับอันนี้ไม่มีพวกผมยังไม่มีใครเสียข้างในนะไม่มีใครตายข้างในเลยนะมีตายเนี่ย2
อ๋อ อืม
คน
อืม
คือตายข้างนอกเจนออกมาแล้วก็มีโรคประจำตัวแล้วก็ ไม่ยอมรักษาบอกเป็นเองเดี๋ยวก็หายเองไม่ต้องไปหาหมอหรอก
เขาโดนตีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันก็โดนตีมันสะสมไง คนโดนตีมากๆมันสะสมแล้วมันก็จะแบบเหมือนตายรังอ่ะ ออกมาก็ตายรังบางคนก็ตายข้างในบางคนตายออกมาตายข้างนอก มันสะสมข้างในอ่ะ
อ๋อ มีแขกรับเชิญที่มาในรายการเราแล้วก็บอกว่าพอโดนผู้คุมตีเลยตีไปเยอะๆเนี่ยสุดท้ายบางคนก็เป็นโรคทีบีตาย
ทีบีใช่ ทีบีสุดเลยเป็นทีบีปอดเป็นฉีกเงี้ย
อืม อืม
ใช่มันโดนตี
ครับ เอาจบเรื่องดราม่าไปทีนี้เนี่ยหลังจากที่พจน์ไปเสียชีวิตไปเนี่ยชีวิตของคุณหนูเดินต่อไปยังไง
ก็ไปกันต่อเหมือนเดิม
ไปกันต่อเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอยู่ตองโต
อืม
จับยอด จับยอดนะเดินยอด
จับยอดเดินยอด
ใช่เราจับมีใครมาเอาของเนี้ยเอายาอย่างเงี้ยเราก็คือเดินยอด เอาอะไร5 เม็ดเอามา5 เม็ดตังมา บิดมั่งอะไรมั่ง
อืม
แปลกหน้ามาเราก็บิดเข้าบ้านไปแล้วเราก็หายไปเลยไม่ออกมาเลยให้มันรอกลางซอยเพราะเราจะนั่งกลางซอย
อืม
คือเห็นตำรวจมาหมด ตำรวจมาเราก็เข้าบ้าน
อืม
เห็นหมดใครมาเอาของใครเข้าใครออกเราเห็นหมด ปึ๊บมาเราก็เดินยอดอ่ะเดินยอดอ่ะเดินยอดเพื่อจะเอามาเสพ ใช่ตอนนั้นอ่ะอยู่ต่อโตแล้วก็เป็นกันอยู่แบบนี้เหมือนเดิม
ชีวิต
ปกติ
ชีวิตก็อยู่กับยา
อยู่กับยา
ใครคนแปลกหน้ามาซื้อเราแล้วก็บิดไปเลยเอาเงินมาไม่ให้ของ
บิด ใช่ไม่ให้ของเพราะเราไม่รู้ว่ามันใครอ่ะ
อ๋ออาจจะ
มึงสายตำรวจหรือเปล่าใช่ไหมมึงสายหรือเปล่ามึงมานี่ได้ไงบิ
เป็นสาย อืม
ดหมดแปลกหน้ามา
ตอนนั้นแก๊งของคุณหนูนี่กี่คนอะ
ตอนนั้นผมอยู่บ้านตีก็10 กว่าคน
10 กว่าคน
10 กว่าคน พอได้มาเราก็มาเสพด้วยกัน
อืม
เสพด้วยกันแต่ตีไม่เสพเลย
อืม
ตีนี่ไม่เอาเลยนะตีอะไม่เอาเลยเรื่องยาไม่เอาเลย
ทำไมเขาถึงรอดได้อะ
ไม่รู้ว่ามันไม่เอาเลยมันเกลียดอะ
หรอ หรอมันไม่เอายาเลย
ไม่เอาเลย
แล้วหนูไม่คิดจะเป็นแบบตีหรอตอนนั้นอะ
ผมยังไม่เหมือนมัน
แบบ
<laughs>
หรอไม่บอกว่ามันจะได้มีตีสองคนไง
ผมไม่
ในโอรสจะได้มีสองคนเขาจะได้พูดกันต่อว่าทั้งโอรสเนี่ยมีตีกับหนูนี่ที่ไม่เอายาไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นหรอ
ตี ไม่ได้ ให้มันคนเดียวพอนะ ให้มันคนเดียวเพราะไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง <laughs> ว่ามึงไม่เล่นก็ไม่เล่นแต่มันไม่เล่นยานะผมเนี่ยอยู่ในห้องกันเงี้ยผมเล่นยากันนะ ปิดพัดลมดูดยากันไอ้ตีเขาจะมานั่งในห้อง ไอ้พวกมึงดูดมันก็เหม็นที่ผายเลย ทำไมต้องดูดวะมึงไม่ไปดูดกันที่อื่นวะ มึงอะไม่ไปนั่งที่อื่น
อ
กูดูดกันในห้องเนี้ยมึงอะไม่ไปนั่งที่อื่น
ืม อืม มึงเป็นคนส่วนน้อยนะ
ใช่
เพราะมึงต้องออกไป
มึงต้องออกไป แล้วมันก็ไม่นอนนะ ก็ฟันมันก็อยู่ในห้องมันก็นั่งอยู่เงี้ยนั่งดูว่าผมเสพมัน แล้วมันก็ดีดคือพวกผมนอนตอนไหนมันนอนตอนนั้น
อืม
ไอ้ตีอะถ้าเกิดผมว่านะถ้าเกิดมันตรวจเยี่ยวมานะผมว่าเจอยังไงยังไงก็เจอ
อ๋อเพิ่มควัน
ฟันหลงใช่มัน
อืม
หลงไปอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ออกมันก็ชอบอยู่แบบเนี้ยกาวก็ไม่ดมม้าก็ไม่ดูดบุหรี่ก็ไม่สูบ ตอนนั้นเหล้าก็ไม่กินไอ้ตีอ่ะคือไม่เอาอะไรเลย
อยู่ผิดกลุ่มป่ะ
ถูกกลุ่มแล้วแหละ <laughs> ถูกกลุ่มไอ้ตีก็จะแบบว่าทรงก็จะเยอะหน่อยนะเห็นไหมทรงก็จะเยอะหน่อยแต่มันเป็นแบบนั้นจริงแล้วต้องลองสัมผัสมันดูไอ้ตีอ่ะ
อืม
อุ้ยคบกันมานานนะไอ้ตีคบกันมานานมากตั้งแต่เด็กๆตีก็รุ่นน้องผมประมาณปีนึงปี2 ปี
เดี๋ยวต้องย้อนถามคุณหนูนิดนึงอะ ไปอยู่แถวนั้นทำไมอยู่เข้าไปอยู่แก๊งโอรสได้อะ
ก็ผมมาอยู่บ้านพักรถไฟ
อืม
มาบ้านพักรถไฟ คือตอนนั้นผมก็ยังไม่มีเพื่อน แล้วก็ผมมีพี่สาว ผมว่ามาเนี่ยเป็นบ้านเช่านะผมมาอยู่แล้วเนี้ย มันมีไอ้ตูนเนี่ยเป็นพี่แอนคือพี่สาวผม
อืม
ไม่ใช่พี่สาวไอ้แท้นะเป็นลูกของพ่อปื๊ด
อืม
ไอ้ตูนก็เดินมาที่บ้าน ผมก็มองไม่ใครมาวะ เขาบอกไอ้หนูเพื่อนกู บอกต้องยกมือไหว้มันป่ะ ไอ้ตูนเขามองเฮ้ยมึงกวนตีนว่ะ
อืม
แล้วทำไมอ่ะกูต้องยกมือไหว้มึงว่ะบอกไม่ต้องมึงชื่ออะไรวะกูชื่อโกแต่เขาเรียกกูว่าหนู
อืม
เฮ้ยมึงไปกับกู กูไปกับมึงแล้วมึงมีปะล่ะ คือมีให้เราเสพไหม
เออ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 
มึงมีปะล่ะถ้ามึงมีกูไปเพราะ
เออ แล้วมีไหม
มี
เออ
ก็ไปดิเฮ้ยว่าไงเพื่อน
เออ อืม
<laughs> กูเจอแล้วทางของกู
แล้วตูนพาไปไหน
<laughs> ตูนพาบ้านมัน
เออ
ก็คือบ้านมันแบบเป็นบ้านพักรถไฟอ่ะ
เออ
ข้างล่างเป็นเตียงคือแบบเดินถ้าเดินนะเราต้องเดินแบบเฉียงเฉียงเข้าไปนะ
อืม
เดินอย่างเงี้ยเดินข้างๆเดินเหมือนปูอ่ะเพราะมันเตียง6 ฟุต
อืม
ประตูเปิดมาคือว่ามันไม่มีที่ให้เดินอ่ะช่องเดินแคบนิดเดียว
อืม
เดินอุปกรณ์เสพเพียบ
อืม
อุปกรณ์เสพเต็มเลยแล้วก็เนี่ยไอ้ตูนก็พาไปงานวัดแล้วก็ไปเจอพวกไอ้ตีไอ้ปาไอ้เค ไอ้นะไอ้เจ้าอะไรพวกนี้แก๊งโอรสอ่ะไปเจอพวกมันอ่ะ
แล้วเราก็เข้าไปอยู่ในแก๊งโอรสเลยเหรอ
ใช่
เราต้องมี
พอเจอยังตอนเจอปุ๊บมันก็ยกมือไหว้แล้วนะพี่หนูสวัสดีครับพี่หนูสวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับเราก็เลยถามมันบอกเฮ้ยพวกมึงกูถามจริงพวกมึงอายุเท่าไหร่วะ
อืม
14 13บอกรุ่นเดียวกับกู
อืม
ทีหลังมึงต้องยกมือไหว้กูแล้วบอกไอ้แล้วมึงก็ไม่บอกตั้งแต่แรกมันบอกไม่ทัน
อืม
<laughs> มันบอกไม่ทันยกมือไหว้ไปแล้วใช่ไหมใครไปบอกทันนี่ว่าแล้วตอนนั้นผมยาวแบบว่าแล้วเราเสพอ่ะของมันเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยผมสั้นๆของเราผมยาวแล้วมากับไอ้ตูนรุ่นพี่พวกมัน
เออ อืม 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 อืมอืม เออ
มันก็นึกว่าเราเพื่อนไอ้ตูนแต่จริงแล้วเราก็ไก่ตูนไอ้ตูนรุ่นพี่แต่ว่าคบกันเป็นเพื่อนคือกูมึงได้อะไรได้ตบหัวได้อะไรก็ด่ากันได้
อืม อืม อืม
ก็เลยมาเจอพวกมันทุกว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 ัน ก็อยู่กับพวกมันเลย เราก็เลยเปลี่ยนไปเลยเป็นโอรส
อืม
เป็นแก๊งโอรสเราก็ถามมันเนี่ยถาม ตอนนั้นพจน์ยังอยู่นะถ่ายพจน์ ใครเป็นประธานวะไอ้แก๊งโอรสเนี่ย
อืม
ไอ้ณเขายืนอยู่บนโบกี้เขาบอกนู่นน่ะยืนอยู่นู่นน่ะชื่อไอ้ณ ใช่ไหมเราก็เดินมาเลยเฮ้ยณ มึงเป็นประธานโอรสเหรอ
อืม
มาต่อยกูไหม
อืม
มันบอกเฮ้ยไม่เอา กูไม่ต่อยกับมึงมึงเป็นไรเนี่ย บอกกูอยากต่อยกับมึงอ่ะ
เอ้ยไปท้าต่อยกันทำไมจะเอาตำแหน่งประธานเหรอ
เอาเราก็ต้องดูว่ามึงประธานจริงหรือเปล่ามึงสดจริงหรือเปล่า
โอ
มึงถึงจะขึ้นมาเป็นประธานได้มึงต้องเจ๋งจริง
้ เออ
ถ้ามึงไม่เจ๋งจริงแม่งมึงเป็นประธานไม่ได้
ใช่มึงก็ลงมากูจะเป็นแทน
มึงจะ ไม่เป็น
เออเออ
เราไม่เป็นเราก็อยากจะต่อยกับมันเฉยๆเราไม่คิดว่าเรากูจะต้องเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ย
เออ อืม
คือเราอยากจะลองหน่อยว่ามึงถ้ามึงของจริง มึงได้ประธานมามึงต้องของจริงเว้ยแต่ไม่เอาคือว่ามึงเพื่อนกูอะไรเงี้ยมันไม่เอา
อืม
เราก็ไม่คิดอะไรเพราะว่า พวกผมอยู่กันก็ไม่คิดว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊งนะ คืออยู่กันแบบเพื่อน พี่น้องมากกว่า
อืม
ไม่มีหรอกหัวหน้าแก๊งอ่ะผมว่านะ แก๊งเนี่ย
ตกลงไม่ใช่ตีกับปาเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหม
ไม่อ่ะเป็นเพื่อนกันเนี่ย
เป็นเพื่อนกันหมด
ใช่แต่ตีเนี่ยเขาจะเรียกตีหัวหน้าตี
อืม
หัวหน้าตีแล้วก็เสือใหญ่เสือใหญ่ก็คือไอ้ปลาเสือใหญ่เขาเรียกเสือใหญ่
อืม แล้วเนี่ยแล้วหนูเป็นอะไรอ่ะ
ผมว่าฮกซุนนี่ <laughs> เท่ๆเลยผมเท่ๆกว่าฮกซุนเท่กว่า
อืม แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ
ในตอนนั้นผมก็อยู่แบบนี้แล้วผมก็มาโดนจับ คดีเสพก่อน
อ้าวทำไมอยู่ๆ
ครอบครองเพื่อเสพ
แล้วถ้าอยู่ๆถึงโดนจับอ่ะไปพลาดอีท่าไหน
ก็ ผมนั่งสักอยู่ไง ผมนั่งสักอยู่ว่างูงัวปลาแหละตอนนั้นพี่ผมก็สอนมาผมก็เข็มสักพี่ผมมาสักผมก็สักแล้วก็มันมีคนเข้ามาเอาของ
อืม อืมอืม
เข้ามามันเดินผ่านไปก่อน แล้วผมก็เรียกมันเดินผ่านไปมาเรียกมันเฮ้ยมึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิมึง มาไหมแถวนี้วะบอกผมจะเอาของพี่
อืม
มีป่ะบอกมีมึงเอาตังค์มาดิ
อืม
บอกแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหาแม่ก่อน บอกเร็วๆผมว่านั่งสักกันอยู่นะผมว่าเย่มาเดี๋ยวบิด ยังไงก็บิดมันก็ออกเดินผมก็เดินตามออกไปกันนะแม่งวิ่งเนี่ย
อืม
วิ่งไปใต้สะพานอรุณอมรินทร์เราก็ไม่เอะใจนะมันก็วิ่งไปสักพักหนึ่งแม่งขับมอไซค์มาแดดแล้วก็มาเพื่อนมาคนหนึ่งใส่เสื้อกล้ามาแขนยาวเลยสักล้นแวร์เลยนะ ปึ๊บ มันก็เอาตังค์ให้เอาของ ผมบอกตูนแล้วตูนมึงเอารถไปเลยเอาเงินไปเลยมึงไม่ต้องมานะ ตูนรู้เรื่อง ไปแป๊บนึงไอ้ตูนแม่งกลับมาแล้วก็เอาของให้พวกมัน
อืม
แล้วก็เอามอไซค์พวกมันคืนไปมันก็ไปนะ แล้วคือมันก็แบ่งยอดไว้ให้เราเฮ้ยหนูเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้มึงนะบอกเออเดี๋ยวกูสักแป๊บนึงมึงเก็บไว้กูเดี๋ยวกูขึ้นไปดูด
อืม
แป๊บเดียวมีคนมายืนดูผมอะเฮ้ยมึงทำอะไรกันวะ สักอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
เออ
กูสักอยู่เนี่ย
เออ
มึงไม่เห็นเหรอกูทำอะไรถามทำไม
อืม
บอกอะไรนะผมสักอยู่นะไม่เห็นเหรอ
อืม
บอกเฮ้ยมึงลุกดิ แล้วอะไรวะบอกกูตำรวจโอ้โหเข็มแม่งทับหล่น
โอ้ย
เกมนั่นน่ะครั้งแรกเลยผมเกมอ่ะบอกกูตำรวจ
สุดท้ายแล้วคนที่มามุงเราก็คือตำรวจ ก็โอ้ยตายแล้วจบเลย เดี๋ยวเจอกับคุณหนูใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมใครที่สนใจกล้วยเบรกแตกก็ สแกน QR code นะครับ ราคา 250 บาทนะครับ กับ ขนาดเท่านี้นะครับ กินกันดูรายการเราไปนะครับ อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนรายการเรานะครับ กับรายการถามได้จัญวันนี้ขอขอบคุณคุณหนูฮกซุนนะครับ
ครับ
เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับนะครับ คุณหนูยังอยู่กับเราต่อนะครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาขายใหญ่จากโกนั่งนี้เรานั่งนี้กองแพทย์จากโกบอกเฮ้ยหยิบเท้ากูหน่อยดิรองเท้าเขาอยู่ใต้นี้ บอกเป็นพ่อผมทำไมกูต้องหยิบให้มึงอ่ะเขาก็นั่งเฉยๆเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเออเขานั่งมองเรานะก็ไม่คิดว่าจะมีอะไร เรากลับไปบ้านเมตตาดิคน10-20 คนแม่งเดินหาเราคนเดียวอ่ะ